สวัสดีครับ วันนี้เรามีรถยนต์มานำเสนอครับ เป็น Toyota Corolla 3 ห่วงนะครับ ทนหายห่วงครับ รุ่นยอดนิยมตลอดกาลนะครับ รถยนต์คันนี้เป็นตัว 1.6 GXi นะครับ ปี 1995 ครับ ตัวท็อปสุดกระจกไฟฟ้า 4 บานนะครับ คันนี้โดยรวมเป็นเกียร์ออโต้ครับผม ใช้น้ำมันล้วนนะครับ สวยงามมากๆคันนี้นะครับ โดยบอดี้นะครับ สีสันรอบคันนะครับ เป็นสีเขียวนะครับ นะฮะสวยๆเลย สีเงาฉ่ำเต็ม 100% นะครับ ทั้งคันนะครับ เนี่ยไฟท้ายทับทิมใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมรายละเอียด ทั้งคันโดยรวมกันนะครับ คันนี้นะครับบอดี้สวยงามนะครับ เส้นสาย ตรงเป๊ะหมดทั้งคันนะครับ สีเงาฉ่ำนะครับ สีเจ้าของเก่าทำมาได้ประมาณสักปีกว่า2ปีแล้วนะครับ แต่ว่าดูแลดีนะครับ จอดในร่มตลอดนะครับคิ้วยางขอบสเตนเลสทั้งคันสวยงามมากๆครับคันนี้ นะครับ ได้เป็นปี 1995 นะครับ เป็นไฟท้ายขาวแดงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมโดยละเอียดกันนะครับ เริ่มจากภายในกันก่อนนะครับ คันนี้ทางเราได้เก็บช่วงล่างนะครับ เปลี่ยนเบ้าโช้คนะครับ เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงลูกหมากปีกนกใหม่แล้วนะครับนะฮะแน่นๆขับขี่ดีมากๆนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เปิดให้ดูหมดเลยนะฮะ ขึ้นลงครบทั้ง4บานนะครับ พวงมาลัย power นะครับ พวงมาลัยซื้อใหม่นะครับ ไม่มีหลวมหรือว่า บวมแต่อย่างใดนะครับนะฮะ ภายในคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่เดิมๆนะครับ ปี 95 เป็นลายเม็ดสีแบบนี้นะฮะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ นะฮะ สวยสะอาดมากๆครับคันนี้เบาะกำมะหยี่นะครับเกียร์ออโต้นะครับคันนี้ได้เป็นจอ2ดินด้วยนะครับ ใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นๆเลยนะครับ ช่องแอร์ไม่มีแตกไม่มีหักใดๆนะครับ เรือนไมล์ได้เปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ใช้งานได้ครบหมดนะครับ เรือนไมล์เดิมนั้นใช้ไม่ได้แล้วนะฮะ กระจกมองข้างคันนี้เป็นปรับและพับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าได้นะครับพับ มีข้างซ้ายนะครับที่พับเข้ามาแล้วปรับออกไปพับออกไปไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราแก้ไขให้นะครับผม นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับภายในคันนี้เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ เรือนไมล์ขึ้นครบหมดนะฮะ ตอนมานะใช้ไม่ได้ก็ทำการเปลี่ยนให้แล้วนะครับ ทั้งเรือนไมล์เลยนะครับกระจกไฟฟ้านะครับ สวยงามมากนะครับ เบาะสวยมากๆนะครับคันนี้ฟูๆนะครับกำมะหยี่ฟูๆเลยสภาพดีนะครับรถเป็นรถลำดับที่3เท่านั้นนะครับ ประวัติดีนะครับภาษีปี67เลยนะครับภาษีไม่ขาดต่ออะไรอย่างไรนะครับ นี่ครับ นะครับใช้งานต่อได้ยาวๆนะครับคันนี้ นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ นะครับดูภายในกันให้เสร็จนะครับ นี่ครับผมถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับทุกซอกทุกมุมนะฮะ นี่ครับ แล้วก็การันตีนะครับได้รถจากเราไปนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วนะฮะ นำไปโอนกรรมสิทธิ์นะครับแล้วก็ใช้งานต่อไปได้เลยนะครับอาจจะมีเปียกของเหลวบ้างนะครับแนะนำแบบนี้เลยนะให้ ถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับเริ่มนับหนึ่งที่ลูกค้านะครับที่ได้รถไปนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ นอกเหนือจากนั้นก็ค่อยๆทำไปนะครับ นะฮะตามอาการนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราเรียนแบบนี้ครับช่วงล่างเครื่องเกียร์เราทำให้จบหมดแล้วนะครับ แอร์กระจกไฟฟ้านะครับเราเน้นหลักๆนะครับ ที่จะต้องไปเสียค่าใช้จ่าย แพงๆนะฮะ เราก็ทำให้ลูกค้าไปก่อนนะครับ คันนี้เครื่องยนต์เป็น 4AFE นะครับ 1.6 นะครับระบบหัวฉีดนะครับอันนี้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ รถยนต์คันนี้เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะครับ ยกออกยกเลิกไปนะครับตั้งแต่ปี 2551 แล้วนะครับนะฮะ นานมากแล้วนะฮะเครื่องยนต์นะครับเจ้าของเก่าได้ทำการโอเวอร์ฮอลมาแล้วนะครับเมื่อประมาณ3ปีที่แล้วนะฮะ ก็ยังใช้ดีแล้วก็คันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เจ้าของเก่าดูแลใจใส่มากๆนะครับปรากฏช่วงหัวฉีดยังอยู่ในสภาพที่เรียบร้อยดีมากๆนะครับนะฮะ เครื่องยนต์สวยมากๆนะครับแห้งๆไม่มีซีลใดรั่วสักนิดเดียวนะครับ ไม่มีเลยนะฮะไม่มีหยดไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ดู ตัวที่กันนะครับ นี่ครับรอยสีทองๆน้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นปิ้นโค้ดเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่มีขยับออกมาแต่อย่างใดนะครับน็อตแก้มนะฮะ นะครับมีสติกเกอร์ที่เบ้าโช้คอยู่ครบหมดนะครับ เบนอาร์ที่เบ้าโช้คนี่เดิมๆนะครับแล้วก็สี เป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับเนี่ยมองลึกลงไปในแคสซีนะครับก็ยังเป็นสีเดียวสีเดิมๆนะครับดูง่ายครับรถเก่า จะมีร่องรอยของการใช้งานอยู่แล้วนะครับนะฮะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ถังพักน้ำฉีดน้ำฝนที่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับตอนมาก็แตกตามสภาพตามเวลานะครับ สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับสติกเกอร์เดิมไม่มีขอบไม่มีพ่นสีคานแต่อย่างไรนะครับ ตัวเลขอยู่ครบหมดนะครับนี่ครับสติกเกอร์ เดิมๆรูกลมหมดนะครับคานหน้าไม่เคยพ่นสีแต่อย่างใดนะครับเดิมๆหมดนะครับ นี่ครับบอดี้ โอ้โหสวยงามมากนะครับอายุอานามก็ไม่น้อยแล้วนะครับ ที่สำคัญฝากระโปรงไม่เคยถอดด้วยนะครับ ไม่เคยถอดนะครับฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับ นี่ครับเราเก็บ มาแล้วนะครับเดี๋ยวฝาครอบตัวนี้เดี๋ยวเราหาให้ใหม่นะครับ น่าจะอู่ได้ทำหล่นหายไปนะครับนี่ฮะยังเห็นจระบีใหม่ๆอยู่เลยเบ้าโช้คนี่ใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่เลยนะครับ ใช้ได้อีกลืมๆเลยนะฮะใช้ได้อีกนานๆเลยนะครับสองข้างนะครับนี่ครับ เรื่องฝายางไม่ใช่ปัญหาครับเดี๋ยวเราหาปิดให้นะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับเพจเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมๆโรงงานนะครับ ฝากระโปรงแท้ 100% ครับ นะฮะสติ๊กเกอร์เดิมๆจากห้างอยู่อย่างนี้เลยนะครับ มีโลโก้โตโยต้านะครับโอ้สวยงามมากสำหรับคันนี้นะครับ เรียนแบบนี้นะครับรถคันนี้เคยติดตั้ง แก๊สก็จริงนะครับ แต่เครื่องยนต์ได้ทำการโอเวอร์ฮอลแล้วนะครับแล้วทางเรานะครับได้ทำการตรวจสภาพเช็ค เข้ามาเป็นอย่างดีแล้วนะครับถึงกล้าการันตีนำมาลงขายให้ลูกค้านะครับ เครื่องยนต์ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับเดินเรียบเดินเบาไม่มีปัญหาไม่มีสะดุดไม่มีสวิงใดๆอย่างที่ท่านกลัวนะครับเนื่องจากคันนี้ได้ทำการโอเวอร์ฮอลมาแล้วนะครับจากลูกค้านะครับ ใหม่หมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคันนี้ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับใช้งานในเมืองเดินทางไกลนี่อันนี้การันตีเลยนะครับหายห่วงแน่นอน นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ อ้าวลืมเปิดซะงั้น สักครู่นะครับผม มาดูด้านในอีกรอบครับผม รถจากเราเนี่ยเราทำการเช็คระบบนะครับแล้วก็เก็บงานเบื้องต้นนะครับหลักๆนะครับ เพื่อการใช้งานได้เลยของลูกค้านะครับมาดูที่ body กันก่อนนะครับ นี่ครับ body ยังมีคราบครับการสนิมสะดุแหลก ติดอยู่แบบนี้ล้างไม่ออกนะครับนะฮะ ดูง่ายครับรถเดิมๆนะครับ ไล่เข้าไปครับดูครับซอกเดิมเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ รอบฝากระโปรง ไม่มีขยับแต่อย่างใดเช่นกันนะครับ body การันตี 100% นะครับวันนี้ รางน้ำสวยๆเลยนะครับรางน้ำสวยๆนะ นี่ครับด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์กันกระแทกหรือที่เรียกกันว่าเหรียญบาทนี่อยู่ครบหมดนะฮะ ทุกด้านนะครับทุกด้าน นี่ครับ body นะครับ เราถ่ายให้ดูชัดเจนนะครับ มีแตะมีโดนเราก็ถ่ายครับเพื่อความชัดเจนของลูกค้านะครับไม่ใช่ว่าไม่ถ่ายนะครับ นี่ครับ body ด้านล่างนะครับ สีเดิมๆนะครับพื้นรถสีเดิมๆนะครับนี่ครับมีรอยอุด ถังแก๊สเดิมนะครับนานแล้วนะฮะ แม่แรงอยู่ครบนะครับ body สวยๆนะครับเดิมๆนะครับ เดิมๆเลยอันนี้ครับ เครื่องมืออยู่ครบนะครับถุงเดิมจากโรงงานนะครับถุงเดิมโตโยต้านะครับ เปิดให้ดู body กันก่อนนะครับนี่ฮะ body ไม่มีชนนะครับสีเสือเดิมๆหมดนะครับ เป็นรอยถลอกเดิมๆจากการใช้งานปกตินะครับ นอกฝากระโปรงนะครับ นี่ฮะ นี่ครับผม โคตรแท้นะครับ ไฟเบรกไฟถอยหลังไฟเลี้ยวติดครบหมดนะครับไฟส่องสว่าง ด้านหน้าด้านหลังใช้งานได้หมดนะครับมีล้อแม็ก ขอบ15นะครับยางมิชลินนะครับ ปีน่าจะปี2020นะครับปี2020แต่ดอกสวยๆเลยนะครับ นะฮะคันนี้นะครับ นะฮะล้อแม็กสวยๆเลย พร้อมใช้งานได้เลยครับคันนี้นะครับ คันนี้เราเปิดราคานะครับอยู่ที่ 69,000 บาทนะครับ 69,000 บาท เรามีบริการขับส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ นะมีบริการส่งให้ด้วยนะครับ อาจจะดูแพงกว่าชาวบ้านสักเล็กน้อยนะครับ แต่เรียนแบบนี้ครับ ถ้าท่านใดเน้นใช้งานนะครับ โดยที่จะเลือกซื้อรถแบบไหน ที่ไม่ถูกลองและไม่ต้องนำไปเก็บงานใดๆนะครับ ทางเรานะครับมีรับประกันการโอนกรรมสิทธิ์ 100% นะครับ การเกิดอุบัติเหตุ หนักเบานะครับ ตัดต่อพลิกคว่ำน้ำท่วมใด ๆนะครับ เรามีการรับประกันลงในสัญญาซื้อขายให้ท่านลูกค้าอย่างชัดเจนนะครับ เราเรียนแบบนี้นะครับ ถ้าลูกค้าที่จะต้องการซื้อไปใช้งานเลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเก็บงานอะไรแล้วเนี่ยฮะ จ่ายแพงนิดนึงราคานะครับ มาดูเองต่อรองได้นะครับ ไม่ใช่ต่อรองไม่ได้นะครับ ต่อรองได้อยู่นะครับ นะฮะเพียงแต่ว่าถ้าราคานี้ลูกค้ายินดีให้ขับส่ง ผมขอเป็นราคา 69,000 บาทบริการส่งฟรีนะครับ ถ้าลูกค้ามาดูเองที่บ้านนะครับ หรือนัดเจอกันตรงไหนนะครับ นะฮะราคาเราคุยกันได้ครับ ต่อรองกันได้ครับ นะฮะเน้นแบบนี้นะครับ ถ้าท่านใดนำไปใช้งานนะครับ ที่ไม่อยากเก็บ อะไรหนักๆเครื่องเกียร์บอดี้สีสันนะครับคันนี้สีสันไม่มีรอยเลยนะครับ สีเต็มๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายเน้นสีให้ดูอีกสักรอบนึงครับ นะฮะสีหลังคานะครับ ในกล้องเป็นยังไงนะครับ ตัวจริงสวยกว่าอีกนะครับ ตัวจริงสวยกว่าในกล้องอีกนะครับนะฮะ สวยมากนะฮะ นี่ครับ ขอบกระจกขอบหลังคา กระจกหน้าเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนนะครับนะฮะ คิ้วอาจจะมีซีด สีซีดไปบ้างนะครับนะฮะ แต่ดูความเนี้ยบของคิ้วนะครับ ของร่องไฟต่างๆนะครับ นี่ครับ นี่คือกระจกไม่เคยถอดไม่เคยแต่งแต่อย่างใดนะฮะ นะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับคิ้วสเตนเลสนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวแต่อย่างใดนะครับ สวยๆนะครับ นะ ใต้นี้ไม่มีผุนะครับ เน้นนะครับ ว่าใต้นี้ผุแทบทุกคันนะครับ นะครับ สวยๆครับคันนี้ เลือกแล้วนะครับ มาขายนะครับ เลือกอย่างดีนะฮะ เลือกรถที่สภาพดีประวัติดีนะครับ เราก็ใช้งานได้จริงนะครับ มาเก็บงานเพิ่มเติมนะฮะภาษีปี67เห็นหรือเปล่าเอ่ย ภาษีปี67นะครับ นะฮะ นี่ฮะ คันนี้บอดี้หายห่วงนะครับ การันตีแบบนี้เลยนะหายห่วงนะครับ รับประกันนะครับ หายห่วงนะครับ สีสันนะครับ รอบคัน ดูคิ้วสแตนเลสนี่ไปด้วยนะครับ นะครับ สวยๆนะครับ ขอบยาง สวยๆอยู่เลยนะครับ นะฮะ นะบางๆครับบางๆ นะครับ บางๆครับทั้งคัน นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เรียนให้ชมคลิปให้จบ การบรรยายทั้งหมดในการรีวิวนะครับ ไม่ครับผม ถ่ายวิดีโออยู่ครับ
ไม่เสียใช่ไหม
ไม่เสียครับไม่เสียครับขอบคุณครับ ครับท่านใดก็สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์และ LINE ID ที่เราขึ้นไว้ด้านล่างนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ขอรูปภาพนิ่งเพิ่มเติมได้นะครับมีบริการขับส่งนะครับ มีบริการหลังการขายนะครับคุยกันได้นะครับ นัดเจอนัดคุยกันได้นะครับมาดูรถมาลองขับตัวจริงนะครับว่าดีอย่างที่รีวิวหรือเปล่า นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับ สำหรับคันนี้เป็น Toyota Corolla 3ห่วงนะครับปี 95 ตัวท็อปสุด 1.6 GXi เกียร์ออโต้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ